โทรมาหาพ่อ บอกวันที่ที่สิบแปดถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ รบกันอีก
ครั้งแรกเราตกใจไหมพ่อว่าลูกเราถูกเลือกให้ไปรบ
โอ้โหตกใจกลัว
อืม
ก็ยังไงก็ เขาเรียกตัวไปก็ต้องไป
อืม
ทำเพื่อชาติไป บวบบะบนไว้บน ปู่ดำไว้
อืม
กลับมาก็แก้บน กลับมาปลอดภัย
บนไว้ว่าอะไรพ่อ
บนให้ลูกปลอดปลอดภัยไงให้คุ้มครองลูก
อืม
คุ้มครองคนในทหารเนี่ย
อืม
กลับมาจะเลี้ยงหัวหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรพวกนี้
อืม โอเค
ก็มาแต่วันได้สองสามวันแล้ว
อืม
เขาบอกว่าไม่มีวันกลับว่างั้นมีกำหนด
อืม
ต้องหลังที่สิบแปดไปถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ รบกันหนักว่างั้น
อืม ก็คือน้องก็โทรมาบ้างเนาะ
โทรบ้างแต่นานโทรสามสี่วันโทรเทีย
อืม
สามสี่วันทีนึง กลัวพ่อพ่อเป็นห่วง
พ่อเป็นห่วงอืมพ่อก็ดูข่าวดูอะไรตลอด
รู้
อืม แล้วแม่นี่คืออ่ายังไงฮะอยู่ด้วยกันไหมยังไง
ว่าแม่เขาอยู่ด้วยกันนี่แหละ
อืม
แต่เขาไปทำงาน
อืม ก็พยายามประสานกันตลอดนะเนาะ
โอ้โทรทุกวัน ลูกเขาไปหาเรื่อย
อืม
เขารถไปหาเรื่อย
คือเราก็มีความเป็นห่วงอะเนาะ
ครับ เมื่อก่อน
ปกติอืม
เมื่อก่อนก็อยู่ด้วยกัน
อืมปกติน้องเป็นคนนิสัยยังไงอะพ่อ
โอ้นิสัยดีไม่ค่อยพูดหรอก
อืม
ถ้าคุยกับเพื่อนคุยอยู่กับ ญาติญาติกันนี่ไม่ค่อยคุยอะ
อืม
แต่กับพ่ออย่างนี้ก็คุยกับพ่อกับแม่คุย
ถ้าเกิดว่าเวลาช่วงปกติเนี่ยเขาจะกลับบ้านมันประมาณกี่วันอะไร
เดือนนี้เดือนนี้จะกลับวันที่สิบห้าเนี่ย
อืม
บอกมาช่วงฝึกฝึกทหารเสร็จมันก็กลับมาแล้วก็กลับไปก็ไปเลย
อืมกลับมาที่บ้านเนี่ยนะ
เออกลับมาที่บ้านนี่แหละ คนที่กลับไปไม่กี่วันเขาก็ มี ให้ไปนู่นเลยไปรบเลย
อืม ถือว่าลูกเราก็เป็นด่านหน้านะ
ครับด้านหน้า
เดี๋ยวนะเอาแบบไหน
น้องเบสจะหลอกไอ้เบสไอ้เวิร์ดอีกหน่อยนะ วันนี้ก็ยังโดนอีกวันเลย คุณ
กูทำตั้งนานก็ไม่ทำนะไอ้ฟ้า
ทุกรุ่นทุกรุ่นเนี่ยเพลงมาก มา ก็
สมผลอะ
เออฮะก็มีรุ่นของเพราะว่าให้น้องเบสไปองค์
ยังไงเหมือนหลวงปู่แบบมานิมิตว่า
มาชักชวนไปเลยใช่ไหม
ชวนไปทำอะไรเงี้ยเออ
ลูกโทรมาบอกแม่ น้องเบสจะไปนู่นนะไปเอเขาให้ปู่เลยบอกเอาหลวงปู่หน้ารถไปเลยนะ เขาก็บอกให้เราเขาคล้อง
คุณแม่ครับอ่าน้องไป รบแนวหน้าที่ภูมะเขือเนี่ยน้องได้ติดต่ออะไรยังไงมาบ้างไหมครับแม่
ก็ติดต่อมาเกือบทุกวัน เพราะว่าเราจะทักไปถามว่าวันนี้เป็นยังไง
อืม
ลูกก็จะตอบว่าสบายดีไม่ต้องห่วง แต่เราก็อดห่วงไม่ได้เนาะเพราะว่า
อืม
เราเป็นแม่ยังไงก็ให้สบายดียังไง เราก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่ทุกวัน
อืม
แต่ก็ทักถามทุกวันวันนี้ก็ถาม
อืมอืมน้องได้บอกไหมครับว่าจะกลับเมื่อไหร่ยังไง
ยังไม่มีกำหนดถามทุกวัน แต่เขาก็บอกว่ายังไม่มีกำหนด ยังไม่รู้จะกลับวันไหน
อืม
รอคำสั่งอยู่
อืมอืม เราติดตามข่าวตลอด
ใช่ ติดตามทุกวัน ถามทุกวัน
อืม ในวันแม่ปีนี้เนี่ยเอ่ออยากจะบอกอะไรกับลูกกับคุณคุณแม่
ก็